สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมทางช่องนรินทร์ตามฝันนะครับผม เฮาก็ฮู้แล้วนะครับเนาะผลว่า หวยออกตัวใดนะครับผมข้างล่างก็ออกเก้าเก้านะครับข้างบนก็ออกเก้าศูนย์สามนะครับผม แล้วนรินทร์ตามฝันชิมาพาพี่น้องมาเบิง ว่าเลขผู้ใดเข้าแน่อาจารย์ใดสำนักใดนะครับผมเนาะว่าสิเข้าแน่นะครับผม ตอนนี้เลขของเบ้าเถ่า channel นะครับเข้าสามโตตรงตรงเลยครับผมเนาะ เลขเบ้าเถ่ากับเข่านะครับผมเก้าศูนย์สามนะครับเข่าสามโตตรงๆนะครับเนาะ แล้วก็มีเลขของ คุณแม่ขั้วสี่ศูนย์นะครับผม กับเข่าศูนย์สามนะครับผมล่างนะครับล่างบน กับเข่าศูนย์สามตรงๆนะครับผมแล้ว อีกภาพบ่ได้นะครับผม เลขของพ่ออ้วนนะครับเข่าตลอดกาลนะครับผมเพิ่นก็ให้ศูนย์เก้าสิบเก้าเจ็ดเก้านะครับผมก็มีศูนย์สามสิบสามเจ็ดสามนะครับผมเนาะ ตามที่นรินทร์ได้เว้าบอกแล้วครับผมเลขพ่ออ้วนกับเขาเลขแม่ขั้ว วัดสี่ศูนย์นะครับกับเขานะครับ กับมีเลขเบาเถ่าเข่าสามตรง ตรงๆนะครับแตกสามตัวนะครับ เพิ่นก็ให้ เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์ห้า สามเก้าห้านะครับตามที่นรินทร์ตามฝันได้บอกนะครับผมได้สรุปโค้งสุดท้ายแล้วครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันนะครับผมแต่ว่าสิชอบหรือบ่ชอบก็บ่รู้นะครับผมเนาะ แค่แบบว่านรินทร์ตามฝันก็มาสรุปเป็นแนวทางนะครับผม จากผู้ใดสำนักใดนะครับผมเนาะ หาคุณพ่อคุณแม่นะครับอาจารย์ใดเซียนใดนะครับผมเนาะ ก็แล้วแต่แนวทางนะครับท่านผู้ชมพิจารณาหาจับจองหาซื้อเอานะครับผม แค่นรินทร์ตามฝันก็มาแค่เป็นแนวทาง ให้พ่อแม่พี่น้องหารับซื้อนะครับผมเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็หาจับจองเอานะครับผมจะฟันธงให้บ่ได้นะครับผมงวดนี้นรินทร์ตามฝันก็หงายหลังคือเก่าครับผมเนาะ บอกว่าถูกอีกแล้ว เอฟ ซี ก็จิบ่นจิว่าให้นะครับบ่เป็นหยังงวดหน้านะครับผม งวดหน้าเฮาก็ยังมีโอกาสนะครับผม เดี๋ยวเฮาไปหาแนวทางในงวดหน้าวันที่หนึ่งนะครับ มิถุนายนครับผมเนาะ วันที่หนึ่งมิถุนายนเฮาไปหาแนวทางใหม่นะครับมาฝากมาต้อน พี่น้องด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ทางช่องนรินทร์ตามฝันนะครับงวดนี้ผู้ใดบ่ถือก็บ่ต้องเสียใจนะครับผมยังมีอีกหลายๆงวดข้างหน้านะครับผมแค่เป็นแนวทางนะครับการเสี่ยงโชคนะครับผู้ใดมีบุญวาสนาก็ถูกผู้ใดบ่มีบุญวาสนาก็รอไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเฮาไปลุ้นกันวันที่หนึ่งมิถุนายนสอง พันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะ มาบอกมาเว้า ว่า เลขผู้ใด ถูกแน่ครับผมเขาก็มา รับชมรับฟังกันเลยนะครับผมว่าเลขอาจารย์ใด เข้าว่าเข้านะครับผมเนาะ เลขอาจารย์ท่องใสนะครับผมก็ให้มาตัวเดียวหาหนึ่งหนึ่งหาครับผ่านไปครับถือว่าพลาดนะครับผมเนาะ กับว่าเขานะครับผมอาจารย์ท่องใสเพิ่นกับฟันธงให้ หาหนึ่งหนึ่งหานะครับผมเนาะ ส่วนเลขแม่ขั้วสี่ศูนย์นะครับผมเพิ่นก็ให้บนมาเก้าสองเก้าสามเก้าห้านะครับผมให้ล่าง ศูนย์สองศูนย์สาม ศูนย์สี่ศูนย์ห้านะครับผมก็ถือว่าเข่าศูนย์สามข้างบนนะครับผม ศูนย์สามแม่ขั้วเพิ่นก็ให้ข้างล่างนะครับเลขมันก็ขึ้นข้างบนก็ถือว่าเข่านะครับผม เอฟ ซี ท่านผู้ชมน่าจะซื้อ บนล่างนะครับผมก็ถือว่าเข่านะครับผม ส่วนมาเบิงอีกเลขของพ่ออ้วนนะครับผมเนาะพ่ออ้วนเพิ่นเข้ามาติดต่อกันแล้วนะครับผมอันนี้ การันตีให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับผมเพิ่นก็ให้มาบนล่างนะครับให้เก้าศูนย์สิบเก้าเจ็ดเก้านะครับผมเนาะ ก็ให้ศูนย์สามนะครับศูนย์สามสิบสามเจ็ดสามนะครับส่วนหลักสามก็เข้ามาศูนย์สามเต็มเต็มนะครับผมข้างบนนะครับผมอันนี้เพิ่นก็ให้มาบนล่างนะครับผม เลขหกโตนะครับหกคู่ ก็ถูกของพ่ออ้วนนะครับผมเนาะ งวดนี้นรินทร์ตามฝันก็ไปติดตามคือเก่านะครับไปติดตามเลขของแม่ครัวก่อนนะครับแม่ครัวกับของ พ่ออ้วนนะครับผมยังบ่ทันหลุดนะครับตามที่นรินทร์ตามฝันไปติดตามมาสามงวดเขาทุกสามงวดนะครับเลขของพ่ออ้วนนะครับศูนย์สามก็เขานะครับงวดที่แล้วก็เขานะครับผมเนาะ อันนี้เป็นแนวทางนะครับผมนรินทร์จิต ไปติดตามมาให้นะครับผมวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับผมเนาะเดี๋ยวรอรับชมรับฟังนำกันเลขของพ่ออ้วนกับ แม่ขั้วสี่ศูนย์นะครับผมเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาเบิ่งเลขแม่เพชรพันล้านก็หลุดนะครับผมเนาะ ตอนนี้ก็หลุดหมดทุกโตนะครับผมบ่มีโตใกล้เคียงเลยครับผมก็บ่เป็นหยังแค่เป็นแนวทางนะครับเลขของ พอสังคมก็หลุดคือกันครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางคือกันนะครับผม กับถูกผิดบ่ว่ากันนะครับผมแค่เป็นแนวทางเฮาบ่ได้ไปเป็นคนออกสลากนะครับผมเนาะ แต่ว่าให้ไล่อีหลีก็เป็นเลขของเบ้าเฒ่านะครับผมเนาะ เบ้าเฒ่าที่ นรินทร์ตามฝันก็ตามไปถึงบ้านของเบ้าเฒ่านะครับผมนั่งสัมภาษณ์อยู่ท้ายรถของเบ้าเฒ่านะครับผม นี่ให้ไล่อีหลีเลขบนนะครับสามตัวเก้าศูนย์สามเต็มเต็มเลยครับบ่มีฟิวบ่มีกลับนะครับผมเนาะ ส่วนเบาเฒ่าเพิ่นก็ให้ เลขฝันนะเพิ่นเพิ่นก็เว้าให้ฟังว่ามาจากไสเป็นจังใดว่าปู่มาให้หาบแตงโมขางหนึ่งสามขางหนึ่งห้า แล้วก็แตงโมกลมๆนะครับผมเนาะเพิ่นก็ตีให้ฟันธงให้เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์ห้า สามเก้าห้านะครับเลขกันส่วนสองตัวก็ มีเก้าศูนย์เก้าห้าเก้าสี่ เก้าห้านะเก้าสามนะครับผมเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเขาเลขตรงๆสามตัวนะครับผม ของเบาเถ่านะครับผมงวดนี้ นรินทร์ตามฝันต้องไปถึงบ้านเพิ่นอีกแล้วนะครับแตกสามตัวตรงๆนะครับผมเนาะ อันนี้ก็แนวทางนะครับผมเนาะถูกผิดก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าเราก็ไปหามานำเสนอให้ เอฟ ซี นะครับ มันก็มีผิดมีถูกนะครับมีเขามีบ่เขานะครับผมเนาะเลขหลายๆสำนักเลขเก่งมาให้ทุกคนนะครับผม จากเลขคุณพ่อคุณแม่หรือเลขอาจารย์เลขเซียนนะครับผมมันก็มีเข่ามีออกนะครับผมเนาะ แต่ว่าเลขเดินดีเลขวิ่งนี่น่าจะเข้าหลายสำนักนะครับผมแต่ผมบ่มาสรุปให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะครับเลขวิ่ง เลขวิ่งมันมีสิทธิ์เข้าได้ทุกรูปแบบนะครับผมล่างบนนะครับผมเอาแต่เลขจับคู่มาให้ก็บ่เป็นหยัง อาจารย์ไหนสร้างไหนคุณพ่อคุณแม่ที่ให้แนวทางมาถ้าถูกผิดก็บ่ว่ากันครับผมเนาะ ถ้าเป็นเลขวิ่งนี่ อาจารย์ใดเซียนใดเขาก็ให้ถูกนะครับผมเนาะ แค่จับคู่ให้เฮาบ่ถูกอืมก็เป็นคำ ของอาจารย์ของเซียนเพิ่นบอกเล่ามานะครับผมแต่ว่าเฮาอยากได้สามตัวตรงๆคือเลขเบาเถ่านี่ครับผมกับสองตัวนะครับผม คือยังไงเลขของพ่ออ้วนนะครับผม เพิ่นก็ให้มาเน้นๆสองตัวเพิ่นก็เข้าอันนี้เป็นแนวทางที่ดีนะครับผมมาฝาก เอฟ ซี นะครับผม เนี่ยเลขของ พ่ออ้วนนะครับเข้ามาแล้วสามงวด ติดต่อกันแล้วครับผมบ่แม่นว่าเว้ามั่วเว้าหยังนี่ครับ ที่ผมไปหามานรินทร์ตามฝันไปหามาแต่แต่เลขเขาเจ็ดหนึ่ง งวดที่แล้วก็เขาหกห้านะครับผมงวดนี้ก็เขาศูนย์สามนะครับผมล่างบน เลขพ่ออ้วนน่าติดตามมากที่สุดนะครับณตอนนี้เนาะกับเลขเบาเถา channel นะครับผมเขาสามตัว เดี๋ยวผมจะไปหาแนวทางให้วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมเนาะ แล้วเลขส่วนเลขที่อาจารย์ผู้ว่าเขาก็บ่ต้องเสียใจเสียดายนะครับผม ว่ามันก็มีหลุดมีบ่หลุดนะครับผม หวยพ่อศักดิ์งวดนี้ หลุดเห็นเห็นเลยครับผมหลุดไปหลายเลยครับผมก็เข้ามาสองงวดสามงวดแล้วงวดนี้ก็หลุดก็บ่เป็นหยังบ่ว่ากันนะครับผม ก็เลขพ่อแต้มนะครับเลขพ่อแต้มก็รุดอีกคือเก่านะครับผม กับเลขนรินทร์ตามฝันว่าให้ตัวเด็ดๆกับเก้าหาหนึ่งเจ็ดหาหนึ่ง โอ้โหเหมือนเมฆเลยครับผมไก่มันจะรวดเลยครับผม <laughs> บ่ว่ากันเนาะครับผมเนาะนรินทร์ตามฝันก็ได้แต่เสียดาย แล้วก็เสียใจด้วยกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมเนาะ กับมีซ้ำนี้แหละครับผมบ่อยากสรุปให้พี่น้องที่บ่ถูกได้เจ็บใจกันนะครับคนที่ถูกก็มีดีใจนะครับผมภูมิใจนะครับผมเนาะ แต่ว่าคนที่บ่ถูกก็เสียใจด้วยนะครับผมบ่เป็นหยังงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนรินทร์ตามฝันเดี๋ยวจะเอาตัวดีๆเด็ดๆมาสามตัวสองตัวมาฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชมด้วยกันนะครับผมเนาะ แต่ตอนนี้นรินทร์ตามฝันก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมเจอกันอีกหลายๆคลิปที่นรินทร์ตามฝันเป็นติดตามมาให้อีกเนาะครับเนาะ นะครับ ตอนนี้นรินทร์ตามฝันก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ